สวัสดีครับเพื่อนๆชาวคำเลาะทั่วทีปทุกคนนะครับสำหรับทริปนี้เราไม่ได้ไปออกป่าไปออกแคมป์ที่ไหนนะฮะทริปนี้เราเป็นการมาขับขี่มอเตอร์ไซค์เรียนรู้กับทีมงานพี่ๆ Immortal Thailand นะฮะก็เป็นวัน First Ride นะครับน้องใหม่ครั้งแรกนะครับก็ได้มาเรียนรู้การขับขี่ อยู่ที่ศูนย์ฝึกนะฮะอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้เรามาสตาร์ทอยู่ที่ปั๊มน้ำมันรังสิตนะครับปตท.ครับข้างมอกรุงเทพ ตอนนี้มุ่งหน้าไปที่อำเภอปากช่องนะฮะ เราก็ขับเป็นขบวนใหญ่นะครับด้วยความระมัดระวังนะครับเป็นขบวนใหญ่เราขี่ให้เป็นระเบียบนะครับไม่แข่งไม่สวีสวัสดกันนะฮะเราไปเป็นกลุ่มก้อนโตด้วยความสง่านะฮะ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปจุดรวมจุดที่2คือปั๊มน้ำมัน PT นะฮะPT หน้า ฟาร์มโชคชัยนะฮะ ตอนนี้ถึงกันแล้วนะครับระยะทาง100กว่ากิโลนิดๆนะครับ สำหรับรถเล็กก็มาเติมน้ำมันเนี่ยตอนนี้เราเติมน้ำมันเสร็จเราก็ตั้งขบวนนะครับเพื่อที่จะมุ่งหน้าไปที่ศูนย์ฝึกนะฮะ อบรมทั้งวันนะครับแล้วก็เรียนรู้ปฏิบัติการขับขี่นะฮะการใช้เบรก engine brake การมองทางระยะทางใกล้ทางไกลการเข้าโค้งแคบๆการเข้าโค้งทางกว้างนะฮะ เรียนรู้ เป็น basic พื้นฐานที่ดีนะครับในการเรียนขับขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนนี้ก็มุ่งหน้านะครับตอนนี้เรามาอบรมฝึกแล้วนะฮะเนี่ยตอนนี้เป็นด่านแรกคือการใช้เบรกหน้าแล้วก็เบรกหลังแล้วก็ใช้ engine brake นะฮะ ส่วนตัวนี้เราก็เป็นการขับรถเป็นวงกลมนะครับโดยใช้สายตามองกรวยอย่างเดียวครับตรงกลางถ้าไม่มองกรวยนี่หลุดเลยนะครับโค้งจะบาดออกเรื่อยๆตอนนี้เราก็ขับรถแบบมองกรวยอย่างเดียวเลยฮะ ถ้าไม่มองนี่ผมก็หลุดเหมือนกันนะฮะตอนนี้มองแบบ มองจดใจจดใจจ่อมันมองไปแล้วแขนกับมือไปด้วยกันนะฮะ และด่านนี้ก็เป็นการเข้าโค้งนะครับขับเป็นซิกแซกฟันปลาแล้วก็ โค้งตามกรวยนะครับที่เขาวางไว้มันจะมี ระยะทางแคบแล้วก็โค้งแบบกว้างนะฮะ อันนี้แบบโค้งกว้างนะฮะเราโค้งไปแล้วฮะนี่ เดี๋ยวโค้งแล้วให้มองเปิดทางเปิดโค้งเปิดกว้างนะครับให้สายตามองไกลๆนะครับ ครับสำหรับทริปนี้ก็เป็นการฝึกเรียนรู้การขับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับเพื่อให้ความปลอดภัยในการใช้รถในท้องถนนนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมดีๆของชาวพี่น้อง Immortal Thailand นะครับ ก่อนเข้าชมรมเราก็ต้องได้มาฝึกการขับขี่เป็นวัน First Ride นะครับ ทางทีมงานพี่ๆจะมีทีมงานมาเชลในการดูเราในการขับรถนะครับว่ามีพื้นฐานหรือขับเก่งหรือไม่เป็นยังไงเขาก็จะมีการติวเตอร์สอนเราให้ มีพื้นฐานให้ดีขึ้นนะครับสำหรับทริปหน้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องคำเลาะทั่วทีปให้ด้วยนะครับ สำหรับทริปนี้เราก็เพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันทริปป่าเหมือนเช่นเคยครับปกติทางคำเลาะไม่ค่อยถนัดทางการพากย์ การขับขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้นะฮะถ้ายังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแล้วเจอกันทริปหน้านะครับบ๊ายบาย